อะ กระบี่สายฟ้าฟาดที่รุนแรง ของตระกูลนำกุง นำกุงแจจิน ข้าจะทำให้เจ้าสงครามได้ชดใช้ สำหรับการตายของครอบครัวข้า และลูกศิษย์หลายร้อยคนของตระกูลข้า ตระกูลนำกุง เจ้าก็มาที่นี่เพื่อแก้แค้นเหมือนกันเหรอ แน่นอน แต่ข้าไม่ได้ทำเรื่องง่ายๆพวกนี้เพื่อการแก้แค้น ในฐานะกระบี่ของตระกูลนำกุง ข้ายอมรับไม่ได้ว่าตระกูลของพวกเราพ่ายแพ้คนอย่างเจ้า แล้ว เจ้าจะต้านทานกระบี่ของข้าได้หรือเปล่า กระบี่ของคนที่ได้ชื่อว่าเชี่ยวชาญที่สุดในตระกูลนำกุง และเป็นมือกระบี่ระดับไร้เทียมทาน ปราณแสงสว่าง กระบี่สายฟ้าเก้าผันแปร เป็นไงล่ะเจ้าสงคราม นี่เป็นระดับที่เหนือกว่า การรวมเป็นหนึ่งกับกระบี่ มันเป็นการครอบงำกระบี่ที่สมบูรณ์แบบ กระบี่ สายฟ้าฟาด ครอบงำกระบี่หรอ ไอ้นั่นเนี่ยนะ มากเกินไปหรือเปล่า เจ้าเชื่อมั่นในทักษะระดับสูงของเจ้าเกินไป และเพื่อจะปลดปล่อยความมั่นใจงี่เง่านั่น เจ้าใช้ประโยชน์จากตระกูลเอมและปรมาจารย์วอน และแม้แต่ลูกศิษย์ของพวกเขาปีศาจนักรบงั้นหรือ ไอ้ไก่อ่อน ไก่อ่อนหรอ ข้าไม่รู้ว่าอะไรทำให้เจ้าเอ่ยออกมาเช่นนั้น เจ้ายังไม่รู้ว่านั่นคือธรรมชาติของกังโฮใช่ไหม เจ้าเองที่กำลังแสวงหาบางอย่างเพิ่มในขณะที่เจ้ายังไม่เข้าใจธรรมชาติของกังโฮ ถ้ามันเติมเต็มเป้าหมายของข้าได้ ไม่เพียงสี่ผู้ทรงเกียรติเท่านั้น แม้แต่หัวหน้ากลุ่มห้ามังกรข้าก็จะใช้ประโยชน์จากมัน วิถีความคิดเช่นนั้นไงล่ะที่ทำให้ข้าบอกว่าเจ้ามันไก่อ่อน ยักษ์ ไม่มีทาง ให้ตายสิ ไอ้สัตว์ประหลาดนั่น หลังจากสู้กับสี่ผู้ทรงเกียรติ วอนมูเว่ มันต้องเหนื่อยสิ แต่กลายเป็นว่ามันยังมีพลังเหลืออยู่มากขนาดนี้ ยักษ์ มันแข็งแกร่งขนาดนั้นแล้ว หลังจากนี้อีกไม่นาน มันต้องเหนือกว่าสองเซียนอย่างแน่นอน ไม่มีมนุษย์หน้าไหน ที่ต้านทานพลังแห่งสายฟ้าได้หรอก สายฟ้าสวรรค์พิฆาต ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้ แม้จะต้องจ่ายด้วยชีวิตของข้าก็ตาม น้ำกุงสังวรเจ้าก็รู้เรื่องนั้นเหมือนกันใช่ไหม น้ำกุงแจจินลุงของเจ้า มือกระบี่ที่เก่งที่สุดในตระกูลนำกุง และเขาเป็นผู้อาวุโสที่มีอิทธิพลมากที่สุดในบรรดาผู้อาวุโสที่ยังมีชีวิตอยู่ และบุคคลเช่นนั้นตัดสินใจสู้แม้ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เจ้ารู้ไหมว่ามันหมายความว่าไง เขาเต็มใจที่จะแบกรับความอัปยศทั้งหมด เมื่อเวลานั้นมาถึง เขาขอให้เจ้าฆ่าเจ้าสงครามไปพร้อมกับเขา แสดงว่าหน้าที่ของเจ้าคือ ยิงเกาทันสายฟ้าไปที่เจ้าสงคราม ไม่ว่าลุงของเจ้าจะตายหรือไม่ มันเป็นวิธีเดียวที่กระบี่อัศนีบาทนำกุงแจจินคิดได้ และเป็นวิธีที่ห่วยเกินไปก็คือ ตายไปพร้อมกับศัตรูของเขา แต่คงเป็นเพราะ นั่นคือวิธีเดียวที่จะฆ่าเจ้าสงครามได้ ไม่ว่ายังไง ถ้าเจ้าอยากจะยิงเกาทันสายฟ้า นี่เป็นเวลาที่เหมาะที่สุดเพราะมันไม่ระวังตัวแล้ว ตอนนี้ล่ะ เฮ้ย ขอบอกว่าเจ้าต้องยิงเกาทันสายฟ้าเพื่อสังหารเจ้าสงครามตอนนี้ ไร้สาระชะมัด เจ้าไม่คิดที่จะยิงมันอย่างนั้นหรือ เป็นไปได้ไง แม้แต่สถานการณ์เช่นนี้เจ้ายังลังเลอยู่อีกหรือ ข้าจะพูดให้ชัดไปเลยนะ ถ้าเจ้าพลาดโอกาสนี้ไปละก็ เจ้าจะไม่มีโอกาสได้สังหารเจ้าสงครามด้วยทักษะของเจ้าอีกเลย รู้แล้วโว้ย หุบปากสักที แต่คนที่กำลังสู้กับเจ้าสงคราม คือลุงของข้านะโว้ย ถ้าเป็นไปได้ข้าก็จะหาหนทางที่ท่านลุงไม่ต้องตายไปด้วย ข้าจะรอโอกาสนั้นแทนที่จะทำตามแผนของเขา เจ้ายังคงลังเลไปเรื่อยๆนั่นคือเหตุผลที่ตระกูลของเจ้าต้องทุกข์ทนกับภัยพิบัติร้ายแรง ว่าไงนะ ข้าไม่อยากเชื่อว่าเจ้าไม่สามารถต้านมันในตอนที่เจ้ามีโอกาสชนะ ตระกูลน้ำกุงจะโดนกำจัด โดยจะเหลือเจ้าเป็นคนสุดท้าย ข้ามีแผนของข้าเหมือนกัน ดังนั้นหุบปากของเจ้าสักที ข้าคือคนที่ตัดสินใจ เจ้าไม่ได้รู้อะไรเลย ว่าไงนะ ไม่แม้แต่จะรู้ว่าเจ้ากำลังจะตายอยู่แล้ว อะอะ มาไม่ ไอ้บัดซบ พวกเจ้าทุกคนจะเลือกอะไร อะไรกัน เจ้าจะตามนำกุงสังวรที่พลาดโอกาสที่ดีที่สุดไป เพียงเพื่อช่วยลุงของมันหรือ หรือว่าเจ้าจะช่วยข้าฆ่าเจ้าสงคราม ถ้าเจ้าเลือกหนทางแรก เจ้าก็จะตายไปกับมัน แต่ถ้าเจ้าเลือกทางที่สอง เจ้าจะกลายเป็นสมาชิกหลัก ของกลุ่มห้ามังกรกับข้า จงเลือกมาสักทางหนึ่ง อัก อัก อะเอาไงดี หมายความว่าไง เจ้าลืมความเมตตาที่นายท่านมอบให้พวกเราแล้วหรือ ข้าจะไม่ทรยศเด็ดขาด ข้าเกิดมาเป็นคนของตระกูลนำกุง จะอยู่และตายไปพร้อมกับตระกูลนำกุงเท่านั้น เป็นทางเลือกที่น่าภูมิใจยิ่งนัก ถ้างั้น จงตายอย่างภาคภูมิ อาร์ค ไอ้พวกไร้ประโยชน์ อืม ท้ายที่สุดแล้วตระกูลนำกุง ก็เป็นแค่เครื่องมือที่ทำให้ข้าได้พบกับเจ้าสงครามเท่านั้น และไม่สามารถปล่อยให้มีพยานรู้เห็นเหตุการณ์ในวันนี้ได้แม้แต่คนเดียว ดังนั้น ถึงเวลาที่ข้าควรไปพบเจ้าสงครามแล้วใช่ไหม นำกุงแจจินไม่มีความสามารถในการฆ่าเจ้าสงครามเลย ถ้าอย่างนั้น อาร์ค เจ้ามาแสอะไร เรากำลังสู้กันอยู่นะ ต่อสู้ จริงหรือ นั่นไม่ใช่การต่อสู้ ตาแก่ที่มาจากตระกูลนำกุง แค่ดึงดูดความสนใจของเจ้าเท่านั้น มันเป็นการต่อสู้ที่น่าเบื่อ ไม่จำเป็นต้องยืดมันไปอีกแล้ว ทำไมเจ้าไม่มาสู้กับข้าแทนล่ะ ข้าจะทำให้มันสนุกสุดๆไปเลย ถึงเขาจะไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้ว แต่มันฆ่าพวกเดียวกันอย่างโหดเหี้ยมได้ยังไง เจ้าเป็นใคร อะไรกัน เจ้าสงครามจำข้าไม่ได้แล้วหรือ เจ้าทำแบบนั้นได้ยังไง ในเมื่อข้าต้องกลายเป็น ครึ่งผีครึ่งคนเช่นนี้ก็เพราะเจ้า ยะ เอ่ย เจ้ายังจำข้าไม่ได้อยู่อีกหรือ ข้าไม่แน่ใจ
I got 'em coming at me all angles. Ever since they heard my music, wanna tangle.
ว้าว ดูเหมือนเจ้าจะยังมีพลังหลังจากต่อสู้กับ สี่ผู้ทรงเกียรติและมือกระบี่อัศนีบาทนะ
But it's not about the money
ข้าไม่สนว่าเจ้าเป็นใครแต่เมื่อใดก็ตามที่มีศัตรูอยู่เบื้องหน้าข้า ข้าจะไม่ถอย นั่นคือสิ่งที่แม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์เป็น